จัดการไฟล์ 2 ไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือไฟล์ Score Final กับไฟล์ Report นะครับ ไฟล์ Report นั้นโดยปกติท่านจะต้องทำสำเนามาไว้ที่เครื่องอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วไฟล์ Report ตัวนี้นะครับท่านจะต้องทำการเซฟออกมาเป็น 2 รูปแบบก็คือ 1 เป็นไฟล์ Document 2 เป็นไฟล์ PDF นะครับหลังจากใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราจะเตรียมส่งสพฐนะครับ นอกจาก 2 ไฟล์ที่เป็นไฟล์ Document กับ PDF แล้ว ท่านจะต้องดาวน์โหลดไฟล์สกอร์ตัวนี้มาครับ ที่ท่านได้ทำอยู่บน Google Drive นะครับ ให้ท่านดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องก่อนนะครับ มาเก็บไว้ในเครื่องก่อนนะครับ พอมาเก็บไว้ที่เครื่องเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็จะได้ไฟล์อยู่ 3 ไฟล์ด้วยกัน ประกอบด้วยไฟล์ report ITA School 2023 ที่เป็นชนิด document นะครับ แล้วก็ไฟล์ report ITA School 2023 เป็นไฟล์รูปแบบ PDF แล้วก็เป็นไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นะครับ เป็นไฟล์ score final นะครับที่เป็นรูปแบบของ Excel นะครับ ท่านไม่ต้องปรับเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ ท่านไม่ต้องปรับเปลี่ยนชื่อไฟล์ ให้เตรียมไฟล์นี้ไว้ให้เรียบร้อย ซึ่ง 3 ไฟล์นี้จะต้องเสร็จสมบูรณ์นะครับ